จอมแม่นเผย Galaxy S24 Series จะเปิดตัว 18 มกราคมปีหน้า เรียกว่ามีข่าวลือออกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวของ Galaxy S24 Series ที่อาจจะขยับให้เร็วขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อยครับ เป็นเดือนมกราคมในปีหน้า ล่าสุดครับก็มีวันที่แบบเป๊ะๆออกมาแล้วครับ นั่นก็คือวันที่ 18 มกราคมครับ โดยข้อมูลนี้มาจาก iUniverse จอมแม่นของเรานั่นเองครับ ซึ่งเขาได้โพสต์ระบุไว้ในไวโบว่า Samsung จะเปิดตัว Galaxy S24 Series ในวันที่ 18 มกราคม แต่แน่นอนว่ายังไม่มีเวลาที่เปิดตัวเผยออกมานะครับ โดยข้อมูลจากทิปเตอร์ท่านนี้ค่อนข้างเชื่อถือได้อยู่แล้วครับ เท่ากับว่าในปีหน้าเราจะได้เห็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของ Samsung เปิดตัวกันในเดือนแรกเลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคที่มีลือและพูดถึงกันอยู่พอสมควร ว่าในปีนี้ Samsung อาจจะกลับมาใช้ชิป Exynos ร่วมกับ Snapdragon อีกครั้งในบางประเทศ แต่บนรุ่นท็อปสุดอย่าง Galaxy S24 Ultra จะเป็นชิป Snapdragon 8 Gen 3 ทั้งหมด รวมถึงจะมีการอัปเกรดกล้องเทเล 3 เท่า ด้วยความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และปรับเทเล 10 เท่ามาเป็น 5 เท่าแทนครับ